สวัสดีพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา พระวรสารจากนักบุญยอห์น บอกเล่าถึงเรื่องราวของพระเยซูเจ้าที่ตรัสกับบรรดาศิษย์แต่ก็ไม่มีศิษย์คนไหนที่จะเชื่อ และก็มีศิษย์บางคนนั้นได้เลิกติดตามพระองค์ไป พี่น้องที่รัก พระวาจาของพระเป็นเจ้าในสัปดาห์นี้ เน้นถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อคำสัญญา คำสัญญาต่อพระเป็นเจ้าที่เราให้สัญญาไว้เมื่อครั้งที่เรารับศีลล้างบาป ว่าเราจะรักและยึดมั่นเชื่อมั่นคงต่อความรักของพระเป็นเจ้า พี่น้องครับในบทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือประกาศกโยชูวา ชาวอิสราเอลนั้นได้ให้คำมั่นสัญญากับโยชูวาว่าพวกเขาจะไม่มีวันละทิ้งพระเป็นเจ้า และจะไม่นับถือเทพเจ้าอื่นใด นอกจากพระเป็นเจ้าที่ทรงช่วยพวกเขาให้รอดจากแผ่นดินอียิปต์ชาวอิสราเอลนั้นก็ให้คำมั่นสัญญานี้ก่อนที่พวกเขาจะเข้าดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระเป็นเจ้าทรงสัญญาว่าจะมอบให้พวกเขาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษของพวกเขา แต่พี่น้องครับเราก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ชาวอิสราเอลนั้น เข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาแล้ว พวกเขาเองกลับไม่ซื่อสัตย์ต่อคำสัญญานั้น พวกเขาก็เลือกที่จะละทิ้งพระเป็นเจ้าและหันไปนับถือเทพเจ้าอื่นอีกหลายต่อหลายครั้ง พี่น้องครับในพระวรสารนักบุญยอห์นในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงทราบดีว่าภายในจิตใจของมนุษย์นั้นใครบ้างที่ไม่เชื่อและคิดจะทรยศต่อพระองค์ มีศิษย์หลายคนนะครับหลังจากที่ได้ยินได้ฟังคำตรัสของพระเยซูเจ้าแล้ว พวกเขาก็เลือกที่จะละทิ้งและไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป พระเยซูเจ้าเองจึงทรงหันมาถามอัครสาวกทั้งสิบสองคนว่าพวกท่านก็จะไปด้วยหรือ แต่เป็นนักบุญเปโตรที่ตอบว่าพระเจ้าข้าพวกเราจะไปหาใครเล่า พระองค์มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร พวกเราเชื่อและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เราจะเห็นว่านักบุญเปโตรนั้นยืนยันและประกาศว่าท่านนั้นเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าในพระวาจาของพระเยซูเจ้า และเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงประทานมาช่วยพวกเขาให้รอดพ้น แต่พี่น้องครับพี่น้องคงยังจำได้ว่าท้ายที่สุดแล้วก่อนที่พระเยซูเจ้าจะสิ้นพระชนม์นั้น นักบุญเปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึงสามครั้ง พี่น้องครับความรักของพระเป็นเจ้านั้นมีต่อเราทุกคน เราเองจึงต้องซื่อสัตย์และมั่นคงต่อความเชื่อของเราต่อความรักของพระที่มีต่อเรา แต่เราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร นักบุญเปาโลได้อธิบายไว้ในบทอ่านที่สองจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัส นักบุญเปาโลอธิบายถึงความรักและความซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า เปรียบดังเช่นความรักของสามีที่มีต่อภรรยา ดังที่พระคริสตเจ้าทรงรักพระศาสนาจักร พี่น้องครับเราทราบดีว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นศีรษะของพระศาสนาจักร เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรนั้น เมื่อสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสตเจ้าทรงเป็นศีรษะของพระศาสนาจักร พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยพระศาสนาจักร ซึ่งเป็นพระกายให้รอดพ้น พระศาสนาจักรยอมอยู่ใต้อำนาจของพระคริสตเจ้าฉันใด ภรรยาก็ต้องยอมอยู่ใต้อำนาจของสามีทุกเรื่อง ดังนั้นเราเองจึงต้องมั่นคงต่อความเชื่อของเรา นะครับ พี่น้องครับความเชื่อของเราเริ่มต้นมาจากการรับศีลล้างบาป ในตอนนั้นเราเองเป็นเราเองที่ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะละทิ้งบาปละทิ้งปีศาจและก็มีความเชื่อมั่นคงต่อพระเป็นเจ้า ผมก็อยากถามตัวผมเองและพี่น้องด้วยว่าตัวเราเองนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญานั้นหรือไม่ แน่นอนว่าเรามีการรื้อฟื้นคำมั่นสัญญาแห่งศีลล้างบาปในทุกเทศกาลปัสกาเพื่อเตือนว่าเรานั้น ยัง เชื่อมั่นคงยืนยันในความเชื่อที่เรามีต่อพระเป็นเจ้าจริงหรือ อย่าให้สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมที่ผ่านพ้นไปในแต่ละปีแต่เราเองจะต้องปฏิบัติตนให้สมกับคำมั่นสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับพระเป็นเจ้าตั้งแต่เรารับศีลล้างบาป พี่น้องครับ หากเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อความรักของพระเป็นเจ้าไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาต่อความรักของพระเป็นเจ้า เราเองจำเป็นที่จะต้องวอนขอการอภัยจากพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าทรงเป็นผู้มีพระเมตตา แม้ว่าชาวอิสราเอลจะทำผิดหลายต่อหลายครั้งแต่พระองค์ก็ ทรงพระเมตตาต่อพวกเขาเสมอ แม้ว่านักบุญเปโตรจะปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึงสามครั้งแต่พระเยซูเจ้านั้นก็ทรงให้อภัยนักบุญเปโตร พี่น้องครับดังเช่นนักบุญเปโตรที่ท้ายที่สุดแล้วท่านเองก็สำนึกว่าท่านได้ปฏิเสธพระเยซูเจ้าเราเอง จึงจำเป็นที่จะต้องสำนึกถึงความผิดบาปของเราที่เราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อความรักมั่นคงของพระเป็นเจ้าวอนขอให้พระองค์ทรงประทานอภัยให้แก่เรา สำนึกและเสียใจต่อสิ่งที่เราได้กระทำพระเจ้าทรงรักเราและพร้อมจะให้อภัยเราเสมอความรักของพระเป็นเจ้านั้นเปรียบเสมือนความรักของสามีที่มีต่อภรรยาและยึดตามคำมั่นสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ตลอดไปเราเองจึงจำเป็นที่จะต้องยึดถือตามคำมั่นสัญญาว่าเราจะรักและซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าตลอดไปจนกว่าชีวิตเราจะมาลายหายสิ้นไปพี่น้องครับสุดท้ายแล้ว คำตอบของนักบุญเปโตรที่ตอบพระเยซูเจ้าว่าพระเจ้าข้าพวกเราจะไปหาใครเล่าพระองค์มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดรพวกเราเชื่อและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า คำตอบนี้จะมีผลต่อเรา เมื่อเรามีความซื่อสัตย์ต่อความรักและคำสัญญาที่เราให้ไว้กับพระเป็นเจ้า หากเราไม่ซื่อสัตย์เราจำเป็นต้องสำนึกตนเองและวอนขอการอภัย พระเป็นเจ้าผู้ทรงมีพระเมตตาพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยเราและทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอครับ
พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันพระวาจาวันอาทิตย์จากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรม รวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยครับ